ไม่สงสัยช่างเอ็กซ์ไม่ได้ยินครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ
สวัสดีครับชายใหญ่มายืนคุยอะไรคนเดียวเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการแบ่งช่อง
คุยให้ดังๆหน่อยเวลาคุยอ่ะ แบ่งช่อง
นี่แบ่งช่องตัวนี้นะครับ
อ๋อ
พอดีช่างโบ้ หารไม่ได้ครับผมบอกหลายรอบแล้ว
ช่างโบ้หาไม่ได้
จำ ใช่แบ่งไม่ถูก
แบ่งไม่ถูก
ครับ ทีนี้ผมจะทำคลิป
ทำไมไม่จดไว้เลยให้ช่างโบ้ดูเลย
คือระยะมันไม่เท่ากันแต่ละคันไม่เท่ากัน
รอ อ๋อ
วิธีการคำนวณคือ เราจะวัดจาก จุดนี้นะครับ ไปถึงจุดนี้นะครับ
ถึงจุดนี้
ครับ ตัวนี้ผมวัดได้ที่3 เมตร 18 เซนจุด8นะครับคือ318.8 มิลนะครับ
มาดูต้นแบบ การวัดการคำนวณ
ทีนี้ เราจะใส่ ตัวนี้เขาเรียกกระทงข้างเนาะหรือว่ากระดู
เขาเรียกก้างปลา
กฝาข้างนี่แหละครับผม
กระดูกหมา
ตัวนี้มันหนาอยู่ที่มันกว้างอยู่ที่7 เซนครึ่งนะครับนี่7 เซนครึ่ง นะครับ ก็โดยการเอา3 เมตร 18.8 นะครับ นี่3 เมตร 18.8 บวกกับ7 เซนครึ่งนะครับคือบวกด้วย 7.5 ก็จะได้ที่ 326.3 มิลนะครับ พอได้ 326.3 เสร็จแล้วปั๊บเราต้องการใส่ กระดูกตัวนี้3 ตัว 3 ตัวมันก็จะเป็น4ช่องนะครับ3 ตัวมันจะเป็น4ช่องเราก็หาร4นะครับ เราเอา 326.3 นี่ หารด้วย4มันก็จะได้ 81.57 นะครับโดยประมาณนะครับไม่โดยประมาณหรอกเป๊ะๆแหละ 81.57 นะครับ แต่ตลับเมตรเราก็คงจะไม่เป๊ะถึง .57 หรอกเราก็ 87.5 ใกล้ๆ 7.6 มันก็เอาได้แล้วครับ เราก็วัดไปจากจุดนี้นะครับ มา 87.5 เกือบ .6 ครับ .57 นะครับตรงนี้นะครับ แต่แล้วตัวต่อไปก็ 87.5 87.5 นะครับ
ครับ
แล้วเราก็ ใส่หลังใส่กลับหลังนะครับ ถ้าเราใส่มาฝั่งนี้มันจะเกินนะครับเราต้องใส่ถอยหลังเพราะเราบวกเผื่อไว้แล้วนะครับนี่เราใส่จุดนี้เลยปุ๊บ ตามนี้นะครับ 87.5 มันอยู่ จุดนี้นะครับนี่ จุดนี้นะครับ แล้วก็ใส่ถอยหลังมาทุกตัวตัวเลยนะครับ มันจะเป๊ะเลยครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ
ตามนี้เลย
ครับผม โอเคนะครับ
ทำไมเราไม่ทำแบบนี้เลย
นะครับ
ทำไมเราไม่กะด้วยสายตาเลย
อ๋อ
ยืนดูคนนี้คนหนึ่งเนาะ
ครับ
เออ ตรงนี้แหละช่างโบ้ตรงนี้แหละ
ผม
ยืนตรงนี้คนหนึ่ง
ไอ้นะผมจะไว้กะไอ้คันซุปเปอร์เคสครับ เดี๋ยวจะกะเอาเลยครับผม ผมจะกะเอาเลยครับ <laughs> เนี่ยครับตามนี้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ เผื่อยังบางคนยังไม่มีวิธีนะครับ หรือท่านใดมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ช่วยแนะนำได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าผมจะทำให้ดูนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ